สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมีเทคนิคดีๆจะมาแนะนำกันนะครับ ก็จะเป็นเทคนิคการเพิ่มยอดคนดูนะครับไลฟ์สดนะครับหรือ live stream ของ Facebook นี่นะ สำหรับคนที่กำลัง live stream อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมนะครับหรือว่าขายของอยู่ ก็สามารถเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดตามผมก็ได้เลยสวัสดีการนะครับก็ง่ายๆนะครับ ให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้กันก่อนเลยนะครับสวัสดีการเข้ามาก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้กันได้เลยนะครับการวางลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนี่นะพอเข้ามากันแล้วนะครับก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตัวนี้ไปเลย จะเป็นการเข้าสู่เว็บไซต์ครีมขีดโซเชียลกันแล้วนะครับก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการนะครับเพิ่มยอดโซเชียลกันนั่นเองนะ สำหรับที่เขาจะเอาลงชื่อใช้นะครับคนที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วสามารถกดลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าตรงนี้กันไปได้เลยส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนนะครับก็เข้าที่สมัครใช้งานด้านบนขวามือตรงนี้เลยนะครับ บริการสมัครใช้งานนะครับก็ง่ายๆกันเลยนะครับก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปนะครับแล้วก็อีเมลสองข้อมูลนี้ใส่ข้อมูลกันไปให้เรียบร้อยนะครับสร้างผ่านขึ้นมาแล้วก็ยืนผ่านอีกครั้งนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะครับแล้วกดสมัครใช้งานกันไปได้เลย ส่วนคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็สามารถกดตรงนี้เพื่อสมัครใช้งานโดย Gmail Google กันไปได้เลยบริการสมัครที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านการลงชื่อใช้งานด้านหน้าตรงนี้กันไปได้ส่วนที่สมัครใช้งานที่ Google ไปนะครับกดลงชื่อใช้งานที่ Google นี้ไปเลย กดลงชื่อใช้มาเลยนะครับ กดลงชื่อก็ใช้มาเลยครับหรือเข้ามาสู่เว็บไซต์ครีมขีดโซเชียลกันแล้วสามนี้เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ที่มีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้กันเลยนะครับอาจจะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok Twitter แล้วก็อื่นอีกมากมายให้กับเราเลือกใช้กันเลยนะครับ ก็สามารถเลือกใช้งานกันได้ตอนนี้ผมจะได้ใช้แพลตฟอร์มของ Facebook นะครับก็เลยไปที่ Facebook ตัวนี้เลย อาจจะมีมุมตรงนี้ให้เลือกใช้หลายมุมกันเลยก็สามารถเลื่อนดูกันได้นะครับ ตอนนี้ผมเลือกใช้โมดูลเพิ่มนะครับยอดคนดูไลฟ์สดรวม3เซิร์ฟเวอร์ตรงนี้เลยนะครับก็เลือกไปเลยนะ จะมีบริการตรงนี้เลือกใช้หลายบริการกันเลยก็สามารถเลือกใช้งานกันได้ตอนนี้ผมจะเลือกใช้บริการนี้เลยนะครับโค้ชชมไลฟ์ Facebook คุณภาพสูงตรงนี้ก็จะเป็นรูปดาวตรงนี้นะครับก็เลือกไปเลยนะอย่างมีคำอธิบายตรงนี้เราได้อ่านกันจะเป็นคำอธิบายนะครับหรือมีส่วนคำบอกตรงนี้ก็สามารถอ่านก่อนใช้งานกันได้เลยต่อมาเป็นการวางลิงก์ครับไปลิงก์ของไลฟ์สดมานะครับไป copy ลิงก์ไลฟ์สดมานะครับ จากนั้นก็ลิงก์ของไลฟ์สดมาใส่ในช่องนี้แล้วก็ใส่จำนวนหรือปริมาณการเพิ่มเข้าไปกันได้เลยการสัก100นะครับก็ใส่100เข้าไปจากนั้นเว็บไซต์ในการคำนวณค่าใช้จ่ายกับเราเรียบร้อยแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อกันไปได้นะครับ กดสั่งซื้อที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับเห็นไหมคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับแบบนี้เลยว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับถ้าขึ้นแบบนี้มานะครับก็อดใจรอสักครู่พอเว็บไซต์นะครับก็ใช้เวลาดำเนินการกันนิดนึง ในระหว่างที่รอนะครับเว็บไซต์ดำเนินการให้เราอยู่นะครับผมก็จะแนะนำนะครับเมนูต่างของเว็บไซต์กันต่อเลยเป็นต่อมาจะเป็นประวัติการสั่งซื้อจะขึ้นมาให้กับเราได้เห็นกันเลยนะครับว่าสั่งซื้อบริการไหนไปจะมีออเดอร์ ID บริการที่สั่งซื้อและจะมีลิงก์ที่เราใส่เข้ามาด้วยนะก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อสอบกันได้เลยว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับส่วนนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการอยู่นี่นะต่อมาจะเป็นเติมเงินก็สามารถเติมเงินครับได้หลายช่องทางกันเลยจะมีช่องทางสแกน QR Code TrueMoney Wallet คริปโต ก็สามารถเลือกใช้งานกันได้นะครับ ก็จะมีวิธีการหรือขั้นตอนการดำเนินการอยู่ด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาจะเป็นติดต่อแอดมินนะครับหากมีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นไงสามารถเข้ามาติดต่อแอดมินตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ ก็จะมีตัวช่วยเหลือนี้ก็เริ่มหมวดหมู่ไปนะครับแจ้งปัญหาไปใส่เลขออเดอร์พิมพ์ข้อความบอกแอดมินกันไปได้เลยนะครับส่วนใครที่ไม่รู้ภาพก็สามารถกดตรงนี้ส่งรูปภาพไปให้กับแอดมินนะทราบปัญหาที่เรียนขึ้นครับแล้วก็ส่งตัวไปเลยนะส่วนใครที่ติดต่อทางไลน์ก็สามารถเข้าไปที่ไลน์ตรงนี้ติดต่อแอดมินทางไลน์กันได้เลย ไม่ต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนนะครับหากคุณผู้ชมต้องการที่จะแนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์นี้ก็สามารถเข้ามานะครับ Copy ลิงก์ตัวนี้ไป แล้วก็แชร์นะครับให้กับเพื่อนๆนะครับของคุณผู้ชมได้ใช้งานเว็บไซต์นะครับได้ง่ายๆแถมยังได้อัตราค่าแนะนำหรืออัตราค่าคอมมิชชั่นตรงนี้ถึง 5% กันเลยตรงนี้มันเป็นการสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยเลยนะครับต่อมาจะเป็นเมนูซีรีส์หนังจีนนะครับก็จะเป็นเมนูที่พิเศษหน่อยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้งานเว็บไซต์ในจำนวนเงิน5บาทขึ้นไปแล้วนะครับก็สามารถเข้ามาดูซีรีส์หนังจีนตัวนี้ได้ฟรีทุกเรื่องเลยและจะมีอัปเดตใหม่กันทุกเดือนด้วยนะครับตัวนี้ก็ห้ามพลาดกันเลยนะครับ ต่อมาครับจะเป็นเมนูนะครับบริการทั้งหมดนะครับจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้แล้วก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากตรงนี้ก็ได้ หรือจะได้บริการนะครับจากตัวนี้จะมีทั้งเรทราคาเรทขั้นต่ำเรทขั้นสูงสุดตรงนี้บอกด้วยแถมยังมีคำอธิบายตรงนี้เราคลิกเข้าไปเพื่ออ่านคำอธิบายก่อนใช้งานกันได้ด้วยนะครับ ต่อมา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราเปิดชื่อมาดูดีกว่านะครับตอนนี้นะครับยอดคนดูไลฟ์สดของเราเพิ่มมากันแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดเราการเพิ่มมาลำที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็จะเหลืออยู่ที่1คนนะครับตัวนี้เพิ่มมาเป็น121กันเลยถือว่าเพิ่มมากับเราไวมากๆนะครับและก็เยอะมากๆด้วยนะครับตัวนี้ที่ยอดขึ้นมาเยอะเกินไปนะครับไม่ต้องตกใจกันนะก็เป็นการแถมนะครับของเว็บไซต์นั่นเองนะ ก็สำหรับผู้ชมท่านใดในการใช้เว็บไซต์นี้ครับเป็นการใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้บริการวางลิงก์ของเว็บไซต์นะครับไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนี่เองนะก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลย ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ